เมถุนค่ะ
เมถุนครับ
ราศีเมถุนนะคะ คือผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนายนจนถึง สิบหก กรกฎาคมนั่นเอง
ครับ เมถุนอยู่นี่ครับ
ปีที่แล้วเมถุนเนี่ยนะคะ ก็คือการงาน สาม การเงิน สอง ความรัก สอง สุขภาพ หนึ่ง
โอ้โห
อืมโหดโหด
เป็นอีกราศีหนึ่งที่แย่หรือว่าเขาเรียกว่าด้อย
อืม เคียงเคียงคู่กันมากับพฤษภ
ครับด้อยที่สุดของปีที่แล้วนะฮะ
กับปีที่แล้ว ใช่ค่ะ
ปีนี้จะดีขึ้นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่อา แม่เกือบห้านะฮะเกือบห้า สามปีแล้วสองนะฮะการเงินปีนี้นะครับดีขึ้นหน้า หนึ่ง สองดีขึ้นดีขึ้นดีอ่า สี่โอ้โหเหลือเชื่อมาห้าไหมห้าห้าไม่ห้า มันจะมีห้าบ้างไหมนะ สองปีแล้วนะฮะปีนี้หนึ่ง สอง สาม สาม ก็ดีขึ้นดีขึ้นหมดนะฮะสุขภาพปีแล้วหนึ่งนะฮะปีนี้แหละครับโอ้โห
ก็คือตีขึ้นมาเป็นราศีที่
สุดยอด
ดวงดีคู่ขี้มากับราศีธนูเลยทีเดียว
อ่า
อ่านะครับเมถุนเนี่ย
ปีที่แล้วแย่เออหรือว่าด้อยนะฮะไม่อยากใช้คำว่าแย่ด้อยแต่ปีนี้เด่นมาก
อ่า อันนี้มาแรงแซงโค้งจริงนะครับเพราะว่าเมถุนเนี่ย
จ้า
พ้นเคราะห์เหมือนกัน พระราหูออกแล้ว พระเสาร์ออกแล้วของเดิมเจอ ดาวร้ายๆมามารุมสองสองในราศีเนี่ยสองดวง
อืม
อืม
แล้วก็อยู่เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย ไปหมดแล้ว แล้วไม่ไปเปล่าด้วยมีดวงดาวที่ดีเข้ามา
อืม
ดาวแห่งความก้าวหน้าเกิดขึ้นก็คือเรื่องงานนะครับงานเนี่ยเป็นระดับสี่ดาวนะครับก็คือว่าการเข้าสู่วงรอบใหม่ในการทำงานถ้าที่เก่าอยู่แล้วเจ้านายไม่รักเจ้านายเกลียด
อืม
คุณจะได้ที่ใหม่ที่ ดีขึ้น
ลงตัว
ดีเลิศ
อ่านะครับ ความก้าวหน้าการเริ่มต้นธุรกิจนะครับอุปสรรคปัญหาคดีความการฟ้องร้องความขัดแย้งที่เคยเกิดขึ้นก็จะหมดไป
อืม
มันเลยทำให้แบบคะแนนมันมันเริ่มดีขึ้นคุณ
เออ
ใครราศีเมถุนเนี่ยเหมือนจะมีตัวช่วยมีเครดิตที่ดีขึ้นนะครับดังนั้นการเงินก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะไปในทางที่ดีขึ้นด้วยนะครับในขณะที่ความรักอาจจะไม่ไม่ได้เด่นกลางๆเพราะว่าดวงเนี่ยจะเน้นไปเรื่องของงานแต่สุขภาพที่โดดมาสี่ดาวเลยเพราะว่าการเจอดาวเสาร์เนี่ยคือการเจ็บป่วยโรคที่แบบไปตั้งนานแล้วมันไม่หายสักทีนึง
ค่ะ อืมอืม
นะครับเรื่องความเครียดปัญหาคู่ครองหรือคืออะไรก็ตามที่มันเคยสร้างปัญหาให้กับชีวิตเราอะ มันไปหมดแล้ว
หลุดพ้น
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นราศีที่แบบดวง
ดีด
น่าจะพลิกเยอะที่สุดนะในในในรอบนี้
ค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะสำหรับราราศีเมถุนนะครับ
ค่ะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ